แอฟ ทักษอร เกี่ยวก้อยนนกุล เข้าสู่ครอบครัว Dr.JiLL Dr.JiLL Advanced Cream เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ นนกุล ชานน นักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ตัวแทนกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจดูแลสุขภาพผิว โดยได้ แอฟ ทักษอร พรีเซนเตอร์คนแรกต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอย่างเป็นทางการ โดยภายในงานเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ณ เกษรเออร์เบินรีสอร์ทชั้น 19 เกษรทาวเวอร์ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนจำนวนมาก ไฮไลท์สำคัญคือการพูดคุยบนเวทีของทั้งสองพรีเซนเตอร์ ที่ต่างแชร์ประสบการณ์ตรงจากการใช้ Dr.JiLL Advanced Cream โดย แอฟ ทักษอรเผยว่า Dr.JiLL Advanced Cream คือผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้หญิงวัยทำงานอย่างแอฟได้ครบ ทั้งเรื่องความชุ่มชื่น ความกระจ่างใส และสัมผัสที่บางเบา ซึมซาบเร็ว เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ขณะที่นนกุลก็คอนเฟิร์มอีกเสียงว่า ผมก็เป็นคนทำงานหนักพักผ่อนน้อย และยังชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง ผิวหน้าหมองคล้ำและแห้งง่าย แต่ Dr.JiLL Advanced Cream ช่วยฟื้นฟูผิวให้กลับมาสดใสได้เร็วมากขึ้น รู้สึกได้เลยว่าผิวดีขึ้นจริงๆ
จริงๆก็เปิดตัวมานานแล้วนะคะ
เล่นเองเลยแม่แอฟ เอาละ
แม่ก็เล่นเองด้วยไง
เอาละ
ก็หมายถึงเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไง
แม่เปิดมาแรงละ
ก็หมายถึงเปิดตัว Dr.JiLL Advanced Cream เปิดตัวมาปีนึงแล้ว
ครับ
อืม
<clears throat>
เมื่อกี้มีคุกเข่าด้วยในห้องอะมีคุกเข่าด้วยอะนอน
ครับ
ขอใส่กุญแจ
ควานหาของอยู่ครับ ไม่เจอก็เลยต้องควัก Dr.JiLL ให้แทนครับผม
หาอะไรหาแหวนปะหาแหวน
เอา
อะไรก็ได้เอาเลยพี่
ทำไมต้องมอบ Dr.JiLL ให้แม่แอฟคะ
อ๋อไม่เหมือน
เพราะอะไร
พี่เขารู้สึกว่าอยากชุ่มชื้นมากขึ้นก็เลย
เออ
ทาให้อีกรอบหนึ่งครับผมใช่
อ๋อ ชุ่มชื้นใจแล้วมันต้องชุ่มชื้นผิวด้วย
ใช่ครับผม
นี่
เป็นยังไงครับพี่แอฟผลิตภัณฑ์นี้
อ่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์นี้หน่อยในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อน
เออโอบไว้ค่ะนนท์
อุ๊ย เดี๋ยวหาย เดี๋ยวหาย อุ๊ยดูหัวเราะแต่ละคน ค่ะ ก็คือหลังจากที่แอฟได้เป็นพรีเซนเตอร์ Dr.JiLL Advanced Cream มา 1 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาป้ายยาให้นนท์ใช้ด้วยค่ะ ก็คือ เราใช้อะไรแล้วเราใช้ได้ดี คือใช้จริงเห็นผลจริง แล้ว happy กับผลลัพธ์ที่ได้กับผิวเรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องริ้วรอยต่างๆ แอฟใช้และแอฟ happy แอฟก็เลย บอกต่อค่ะ
ให้คนโดนใช้ด้วย
บอกต่อกับคนรอบๆตัวเลยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะคนนี้เป็นคนที่ใกล้ชิด
อ่า
ที่สุด
อ่ะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อ <laughs> ใกล้ชิดจริงหรือเปล่า
ใกล้ชิดค่ะ ที่สุดแล้วตอนนี้ก็เลยเราก็เลยแชร์เคล็ดลับดีๆให้กับนนท์ค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับครอบครัว Dr.JiLL
อืม
Dr.JiLL
แล้วก็เจ
ครอบครัวเดียวกันโดยมีคุณซี
นนท์
Dr.JiLL เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
จริงๆเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
VTR เมื่อกี้ที่ดู
ค่ะ
ดูยังไงดูธรรมชาติ
มันดูหวานนะคะ
ก็ต้อง
ก็ปกติเนาะก็ธรรมชาติ
ครับ ใช่ครับ
หวาน
ก็ต้องยกเครดิตให้ทีมชงด้วยครับหลังกล้องครับผมใช่ใช่
อ๋อ
ค่ะเพราะว่า
ระดับนี้ต้องชงกันด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับ
ระดับนี้ความหวานต้องชงด้วยเหรอคะ
ไม่ค่อยถนัดหน้ากล้องเท่าไหร่ครับ
โอ้
อ้าวไปพูดเปิดไม่ถนัดหน้ากล้องเดี๋ยวเขาก็ขอหลังกล้อง
มีมะมี insert มะ
มีไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีไหมคะหลังกล้อง
มีหลังกล้องอ๋อมี
โอ
ครับมี
เออ้แสดงว่ามันมากกว่านี้
มีครับมีแต่ว่านั่นแหละ
เขาเป็นคนแบบขี้เขิน
ครับ
จริงๆเมื่อกี้บอกว่ามันต้องมีประโยคที่พูดกันแต่คนเต็มเลยมันเขินมาหรือว่ายังไง
เอาจริงๆแอมไม่ค่อยเขินแต่คนนี้เขิน
คนเกิดคือนนท์
ค่ะ
ใช่ก็ผมไม่ผมจะรู้สึกประหม่าเวลาแบบ ทำอะไรสวีทสวีทหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะ comfort มากกว่าถ้าอยู่กันสองคนครับผมอืม
พี่แอมเวลาพี่แอฟเวลาเขาเขินเรามียังไงให้รู้สึกเป็น comfort zone อยู่เราต้อง
เป็น
คนถามเองก็เขินเอง
comfort zone ยังไงบ้างให้กับนนท์เวลา
ถ้ารู้ว่าเขาเขินอ่ะต้องมีวิธีให้เขายังไง
เจอ
ก็ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ชวนเขาเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้สึกว่ามันรีแลกซ์ค่ะไม่ได้มีอะไร
ผมพูดอะไรไปนะในโฆษณา
เออพูดอะไรนะ
พูดอะไรนะครับพูดอะไรนะ
ตอนเขาบีบเบื้องหลังเขาบีบให้ทำยังไงรักหวานๆรักโรแมนติก ตอนที่เขาบีบทำ VTR
จำไม่ได้แล้วครับพี่
<laughs> คือจริงๆเท่าที่จำได้นะคะมันก็คงเป็นเรื่องของความแบบความรักความใส่ใจกันโดยปกติอะค่ะเรื่องของการดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อย่างวันนี้มาเป็นพี่แอฟปีที่สองป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานปีที่สองของพี่แอฟ
แฮปปี้มากค่ะแล้วก็รู้สึกสบายใจทุกๆครั้งเลยที่ได้มาบอกต่อสิ่งดีๆค่ะเพราะว่าอย่างที่แอฟบอกมาตลอดคือเราใช้จริงเห็นผลจริงก็อยากให้คนได้ลอง Dr.JiLL Advanced Cream แล้วก็จะได้แฮปปี้กับผลลัพธ์เหมือนที่แอฟได้ค่ะในทุกๆเรื่องคือบอกได้เลยว่าตอนนี้ถ้าใครกังวลเรื่องของปัญหาผิวเรื่องอะไรไม่ว่าจะเรื่องของความชุ่มชื้นหรือจุดด่างดำหรือริ้วรอยต่างๆครบจบทุกปัญหาได้ด้วย Dr.JiLL Advanced Cream ค่ะ
ให้นนท์ฝากว่าเป็นครอบครัวเดียวกับ Dr.JiLL พอพี่แอฟ
ครับก็อยากจะ คืออยากจะบอกว่าผมก็สบายใจเหมือนกันครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Dr.JiLL เนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า Dr.JiLL เนี่ยเขาก็มีมาเป็น10 10 10 ปีแล้วเนาะแล้วก็
ค่ะ
คือถ้าไม่ได้เจ๋งจริงไม่มีผลลัพธ์จริงเนี่ยอยู่มาไม่ได้นานขนาดนี้หรอกนะครับแล้วก็
ไม่ได้รับการตอบรับอย่างดี
ใช่แล้วเหมือนกับตัวผมเองก็ลองใช้ตามพี่เขารู้สึกว่ามันก็ของเขาดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวชุ่มชื้นหรือว่าผิวกระจ่างใสหรือแม้แต่ริ้วรอยเล็กๆบนหน้าที่บางทีผมตอนนี้ก็เริ่มมีเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็ตอบโจทย์จริงๆที่สำคัญสำหรับผมที่สุดคือใช้ง่ายแล้วก็ไม่หลายขั้นตอนเลยครับ
อย่างวันนี้เราเคอะเขินไหมครับกับทีมงาน
หลายคนก็ใช้
อ่า อ่ะพี่แอฟกับนนท์มองข้างหลัง backdrop เป็นยังไงบ้าง
แล้วดู คืออะไรอ่ะ
backdrop
อะไรอ่ะ AN โอ้มา
เออ
อ๋อไม่ตอนแรกคือตอน
รู้เลย
ฮอป
เพิ่งเห็นตอนนี้แหละ
ยังไงบ้างมันยังไงบ้างมันแบบ ฮอป
AN
ยังไงอ่ะอ๋อรู้ละงั้นก็เก็บเอาไว้เลยก็ได้
แอปแอนนนกุลเลยนะคะ
ไว้ใช้ในงานอะไรนะ
เนี่ยผมถึงบอกว่า ต่อหน้าคนเยอะๆผมสู้พี่เขาไม่ได้จริง
ไม่อันนี้คือแบบต่อหน้า Public แอปเก่งกว่า
ๆครับ
อุ้ยแอฟ ตีมาครบเลยนะคะ ชุด แอปมี advance สมชื่อ
ก็บอกเลยค่ะ backdrop นี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนค่ะ
เอ้ยอุ้ยแต่ถ้าเกิด
ในไม่ใน backdrop Dr.JiLL ปีหน้าไง
อ๋อ
ไม่เพราะว่าจริง backdrop ถ้าเก็บไว้นานมันจะซีดไงหรือว่าจะได้ใช้เร็วๆนี้เลยจะใช้ได้เลยนี้หรือเปล่า
อุ้ยชงต่อเลย
เห็นไหมแอฟขอเลิกมงคลอาจารย์ช้างแล้วด้วย
อุ้ยเข้าเรื่องอีก
มันจริงใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะแม่ยังไงอ่ะ
มันจริงใช่ไหมครับ
ก็นี่ไงคะเลิกเปิดตัว Dr.JiLL วันนี้ค่ะ
อย่างเมื่อกี้
ค่ะ
ได้เลิก
ได้วันนี้ไง ได้วันนี้ไง
แล้วเลิกใช้ backdrop นี้ต่อไปล่ะคะได้หรือยัง
มีดูเลิกยังอื่นไหมคะ
ค่ะ
เลิกที่จะใช้ backdrop นี้ต่อไปได้หรือยัง
ก็ถ้าเกิดว่า Dr.JiLL เขาได้ feedback ได้ผลตอบรับดีเราจะได้จัดงานเร็วๆนี้ไงคะ
แต่เมื่อกี้พี่ซีบอกว่าถ้าพี่แอฟกับนนท์แต่งใส่1 ล้านบาท
1 ล้าน 1 ล้าน
1 ล้านบาทนะคะ
ตรงนี้เรายังไง
ช่วยในการตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะคะ
เรายังไงดีคะ
ตอนนี้มี
อย่าจะเกรงใจเขา
เอ้ย
อ๋อไม่เป็นไรเอาเลยฮะ ชอบ
ยังไงยังไง
ตอนนี้มีซอง2
ชอบ
ล้านนะคะ
ยังไงนะนนกุลพี่อยากฟังลูก
นนท์ต้องสู้แล้วนนท์ต้องสู้แล้ว
1 ล้าน
พี่หนุ่ม
ครับ ก็ เลเข้ามา
ทางนี้อีกเท่าไหร่คะร้านที่3
ครับก็
เงียบเลยกริบเลย
เงียบเลยแม่เงียบเลย
อ่ะอย่างนนท์รู้สึกไงกับ
อ่ะพี่นนท์ยังไง
ที่รู้สึกว่าหลายคนอยากเห็นงานแต่งงานคือการที่อยากไปร่วมแสดงความยินดีตรงนี้เรารู้สึกยังไง
อ๋อเล่เข้ามาเลยครับไม่อยากขาดทุนครับผม
ท้าเลยเหรอคะ
<laughs> ก็จริงๆเรา ดีใจอยู่แล้วครับที่ทุกคนแบบแบบ support พวกเราสองคนเนาะนะครับผมก็ อย่างที่บอกเลยครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวผมอัปเดตแน่นอนครับ
หลายคนก็เขาดาวจากตอนนั้นที่นนท์บอกว่าแบบ
3 ปี
3 ปีใช่
มันเริ่มลดมาเรื่อยๆแล้วเออ
ตอนนี้เท่าที่ วันนั้น ก็ปีหน้าเนาะใช่ไหมประมาณภายในปีหน้าภายในปีหน้าครับ
พี่แอฟเตรียมตัวทันไหมครับ
เริ่มจะไม่ทันแล้ว ไม่ค่ะแต่ว่าอันนี้แบบกลับมาแบบเนอะได้ไหม <laughs> กลับมาแบบว่าซีเรียสนิดนึงไม่ได้ซีเรียสหรอกหมายถึงว่าจริงๆแค่อยากทำความเข้าใจว่าที่เราแบบกำหนดเวลากันไว้หมายถึงว่าเราจะ finalize ว่าเราจะแบบ
ตกลงว่าเราจะ
ไปทาง
ไปต่อหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ค่ะค่ะ ไม่ใช่แปลว่าถึงกำหนดแล้วเราจะต้องแต่งเสมอไปเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ ในทางอื่นก็ได้คือเนื่องจากว่าแอฟรู้สึกนะคะว่าเราคบกันแบบโตๆกันแล้วเราแค่ไม่อยากแบบไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะเราจะได้เราคุยกันได้คือแอฟรู้สึกว่าไม่ว่าจะมันจะจบลงด้วยในรูปแบบไหน จะคู่หรือจะเพื่อนหรือจะอะไรยังไงเราก็มี deadline ไว้เพื่อเราจะได้
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร